นิเคอิเช้าวันที่ยี่สิบแปดครับ สวัสดีครับ วันนี้หุ้นเปิดเป็นเลขเบื้องหน้าครับ เปิดออกมาจะเป็นเลข สี่ศูนย์สาม สองสี่จุดสี่สอง สี่สี่สองสามหนึ่ง ครับ เปิดลบครับ ตอนนี้หุ้นก็ยังเป็นลบอยู่นะครับ แอดวันนี้คำนวณที่เลขลบนะครับ ตัวเจาะครับ แปดแปดสี่ สามสองหก สองตัวได้ตามนี้ครับ จับคู่ได้ตามนี้ แปดสี่ แปดแปด สามสอง สามหก สองหก ตัวนี้เป็นเลขตัวเจาะครับ มาดูตารางหุ้นประจำวันนี้ครับ วันนี้แอดเทียบตารางหุ้นลบนะครับ เพราะหุ้นยังลบอยู่ สี่ร้อย นะครับ ตารางหุ้นลบวงกลมสีฟ้าเป็นเลขเปิดเช้าครับ กรอบสี่เหลี่ยมสีเขียวนะครับ เป็นเลขเจาะที่แอดลองตีกรอบให้ดูว่าเลขเจาะคู่ที่วันนี้จะมาหรือไม่มานะครับ เป็นแนวทาง หุ้นครับ คู่บนคู่ล่างเขาจะเด้งตามตารางประจำวันนะครับ ไม่ได้เด้งมั่วนะครับ เพราะว่าเขาเทียบตารางหุ้นมาให้เรียบร้อยแล้วทุกหุ้นเลยครับ บางท่านจะวิ่งจะลูดก็ต้องศึกษาให้ดีครับ บางครั้งลงทุนไปแล้วมันไม่คุ้มค่าก็เสียเปรียบครับ เสียเปรียบอย่างยิ่งเลย มาดูสายลูดสายวิ่งครับ มันมีคู่ที่น่าวิ่งอยู่สองตัวแค่นั้นแหละครับ แปดกับสามนะครับ ที่มีเลขบนล่างตรงกันนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้านะครับ ที่จะมีเลขตรงกันก็มีแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าหากท่านจะวิ่งจะลูดนะครับ หรือท่านจะลูดให้ลูดหลักสิบเท่านั้นครับ เช่น ศูนย์ก็ศูนย์ไว้หน้า หนึ่งก็หนึ่งไว้หน้า สองก็สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม นี้ไล่ไปเลยครับ อย่าเอามาไว้หลักหน่วยครับ เพราะหลักหน่วยไม่มีเลขที่ตรงกันเลยนะครับ ลงทุนได้ตามนี้ ก็ยังไงก็ขอให้ท่านโชคดีครับ ขอหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณมากครับ